ใครคะเนี่ยคะ
อ่ะสวัสดีค่ะพบกับน้อง bokeh tv ตอนนี้เราอยู่ที่
Dinosaur เขาค้ออยู่ไหนลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ไหนคะลูกโอ้โหวันนี้เนี่ยอยากเข้าไปเที่ยวเหรอคะลูก
ใช่
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปซื้อตั๋วนะคะ
รถติดเป็นหนึ่งชั่วโมงเลย
รถติดไปหนึ่งชั่วโมงเหรอคะลูกเดินทางสามกิโลสามกิโลเมตรเนาะ รถติดไปหนึ่งชั่วโมงไม่น่าเชื่อเนาะลูก ให้คุณแม่ไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ไปดูคุณแม่ซื้อตั๋ว อ๋อ อันนี้คือฟันนะคะไดโนเสาร์แปรงฟันหรือเปล่าลูก
ไม่รู้
อ่าคุณแม่ซื้อตั๋วนะครับ ตั๋ว เท่าไหร่แม่ผู้ใหญ่สิบบาทนะครับโอ้ยผู้ใหญ่สิบบาทก็บอก
โอ๊ยมา
<laughs> ไหนขอดูสิขอโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวให้เพื่อนๆดูหน่อย
อ่า
สวยมากเลยเนาะน่ารักนะนี่เป็นผู้ใหญ่
อันนี้ของ Thai ค่ะ
ของผู้ใหญ่หนึ่งร้อยค่ะ อ่านะผู้ใหญ่ของเด็กสีไหนคะไหนขอดูเด็กหน่อย
เย้
ขอดูเด็กอันนี้คือเด็กห้าสิบบาทนะครับผมหลังนี้หลังจากที่เราได้ตั๋วแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมครับลูกอ๋อแจกคุณพ่อเหรอครับลูกอ่าเดี๋ยวเราให้ให้พี่เขาเข้าไปก่อนนะลูกนะ
อ่ะคุณพ่อ
ครับผม ไหนลูกไหนดูสิ ไหนโชว์ตัวทุกคนโชว์ตัวหน่อยทุกคนโชว์ตัวหน่อยนะครับผมทำไมเขาหนูสีสวยกว่า วายผู้ใหญ่สีฟ้าเขาชอบสีฟ้าเอ้ย
เดี๋ยวนะคุณแม่ชอบสีชมพูดิคะ
เลยครับลูกอ่ะให้ให้แม่เด็กให้แม่โอเคไปไปเลยลูกไปแล้ว
แต่แม่ไม่ใช่
วายอะไรลูก โอ้มีม่านน้ำตกด้วย
ไม่เรียน
โอ้ยโอ้ไอเย็นไอเย็นไปไปเร็ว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  อันนี้เป็นตัวอะไรแม่ นี่ตัวอะไรนี่ หื
น้ำหกใส่อ่ะ
อ่านะผมใส่ไปเลยครับผม
เอาคุณแม่ถือให้มา ไม่ไม่ นี่เราพ่อในรถ
Dinosaur นะครับทางเข้าครับผม
เข้าเข้า
โอ้มันกระดิกได้เลยลูกนุ่นนุ่นมันมองหนูแล้วก็มองกระดิกไปกระดิกมาด้วย
นี่มีมีตัวหนึ่งด้วย
มีอะไรคะ
ตัวอะไรอ่ะ
เอา ไดโนเสาร์ที่ทำจากเหล็กค่ะเหล็กกล้าเลยลูก น่ะเหล็กนะ ใช่ไหมลูกอ่าโอเค
นี่เป็นรูปไดโนเสาร์
โหสวยมากครับพื้น
อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นอาโลมีอาโลหรือเปล่า
ภาพวาดภาพวาด อืมลงทุนเยอะมากเลยนะนี่คุณพ่อว่าลงทุนเยอะมากแล้วก็ นี่ลูกนี่นี่ไงเขาอยู่ในไข่ลูกเขาเขาม้วนตัวอย่างนั้นนะลูกนะเหมือนไข่ไก่เลยเห็นไหมลูก
นุ้ยทุกคนหนู
อืมนี่ค่ะมาดูมาดูมาดูเนี่ย เวลาที่เขา นี่ค่ะ อันนี้คือหนูเกิดมาหนูก็อยู่ในไข่แบบนี้นะลูกนะม้วนตัวหนูก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนอนขดจุกกู้อยู่ค่ะ อือหือ โอ้มีเยอะมากเลยเราถ้าอยากจะให้ดีที่สุดนะคุณพ่อแนะนำนะเพื่อนๆตรงนี้ให้มาอยู่เป็นวันเลยจะได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับมีไหม ไทรเซราทอปนะครับตัวนี้นะคุณพ่อยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ มี อายุอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองถึงหกสิบห้าล้านปีที่แล้วนะลูกนะอยู่ที่แคนาดาลูกความยาวของมันคือ
แปด
แปดเมตร
แปดเมตร
แปดเมตรหนูความยาวเท่าไหร่หนูนะร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบ
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปด
เออนะอันนี้คือความยาว แปดร้อยเซนค่ะลูกค่ะ <laughs> ใหญ่ไหม
ดูมาดูอีกเดียว
โอ้โหโอเคไปครับผมอ๋ออยากดูอีกตัวหนึ่งเหรอครับตัวนี้ชื่ออะไรใช่ไหมครับ
โอ้โหพ่อนี้ใหญ่กว่าอีก
ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ความยาว
สิบสองเมตร
สิบสองเมตรแม่เจ้า โอ้โห ใหญ่มากครับจะมีใหญ่กว่านี้ไหม
นะคะอันนี้นะคะมันจะมีประมาณหนึ่งร้อย
เอาเอางี้เดี๋ยวเรามีภารกิจกัน
ค่ะ
ถ้าใครเจอตัวไหนยาวและใหญ่กว่าคนนั้นชนะใครเจอไดโนเสาร์ตัวไหนเล็กสุดคนนั้นก็ชนะอีก
มามามาพูด
ไปไปกับแม่ด้วยไปแม่ไปเร็ว
คุณแม่คุณพ่อมาพูดแถวนี้ตรง
พ่อดูงูอยู่ในเนี้ย
อะไรแม่
เขาไปเที่ยวไง
โอ้ยคุณพ่อถ่ายคลิปอยู่
ทุกคนดูนี่
ตีไหม
ให้คุณพ่อเล่าให้แม่ฟังแล้วจะเล่นเกม
ไป อาจจะเล่นเกมนะครับใครเจอไดโนเสาร์ ตัวใหญ่สุดสามคนนี้คนนั้นจะเป็นคนชนะหรือใครเจอตัวเล็กสุดคนนั้นเป็นคนชนะตัวนี้หกเมตรไอ้ตัวนี้แปดเมตรใช่ไหมลูกตัวนั้นสิบ สิบสองเมตรครับแม่ ตัวนี้โบเก้ได้สิบสองเมตรแล้วนะใหญ่สุดแล้วนะตามเขาไปเลยเพื่อนๆเลย เร็ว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 มาดูสิ
ห้าสิบสอง
มาดู
อะเพโตซอรัส อะเพโตซอรัสยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเมตรนะจ๊ะ
ยี่สิบเจ็ดเมตรครับผม ใหญ่ ห้าเมตรมันสั้นเอง อันนี้ค่ะโอเคครับยี่สิบอันนี้สิบสองเมตรนะครับตัวไหนครับ อ้าวเรามาสรุปกันนะครับลูกครับมาครับผม อ่ะมามาคุณพ่อได้ หนึ่งจุดสอง เมตร ตัวนี้ตัวเล็กสุด ตัวนี้ตัวเล็กสุด ตัวนี้ตัวไหน
พาราไลไททัน
สามสิบเมตร โอ้โห
สามสิบเมตร
ยาวกว่าบ้านเราอีกสามสิบเมตรคุณพ่อนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยไม่ไม่ยาวลูกหนูหนูหนูรู้จักตัวเลขไหมลูกตัวเลขเยอะก็ยาวไงลูก
มานี่แล้วมานี่ เกมานี่
เฮ้ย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 
ไซโมโซลัสสามสิบสี่เมตรนะคะทุกคนสามสิบสี่
สามสิบสี่เมตร อันนี้ตัวเล็กค่ะ หนึ่งจุดแปด ค่ะตัวเล็กค่ะ
อันนี้ได้ไหมหนูได้
ได้ได้คุณพ่อได้ หนึ่งจุดสอง แล้ว
สิบสี่เมตร
เอาแม่ได้ตัวเล็กสุดนะ
มันต้องมากกว่านั้นลูกตอนนี้มันสี่สิบเมตรแล้วลูก
พ่อ ไมโคร
ฮะ
เซฟาโลซอรัส
คุณแม่ชนะนะครับผมตัวเล็กสุดครับ
สู้หนึ่งเมตร หนึ่งเฮ้ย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 ศูนย์จุดห้าโอ้ตัวแก้พ่อโบเก้โบเก้
ส่วน นี่ไง โบเก้ได้ ศูนย์จุดห้า โบเก้ชนะแน่นอนเรา ศูนย์จุดห้า แล้วเล็กสุดตัวนั้นได้หนึ่งเมตร
หนูยังได้อยู่เหรอ
อ่าโบเก้ ศูนย์จุดห้า แล้วครึ่งเมตรนะลูก
เย้
มีอีกไหมมีอีกไหม
จำลองค่ะทุกคน
โอ้โหสวยมากเลยครับเขาทำสวยจริงๆครับข้างบนนั่นคือภูเขาไฟนะลูกนะ ภูเขาไฟเติบระเบิดตั้มใช่ไหมลูกคะแล้วคราวนี้มันก็ลาวาก็ไหลลงมาก็ไดโนเสาร์แล้วก็ต
นี่มันมีหลายตัวเขาเรียกว่า
ไป
ายค่ะ
ได
ดูต่อกัน
กำลังจะบอกกำลังจะ
มาดูต่อกัน
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ไม่มันยังมีอยู่
ยังมีอยู่แต่ว่าน่าจะตัวเล็กครับลูกคุณพ่อดูแล้ว
โอเค teacher เกมก็จะบอกว่า diversity diversity ก็คือมีความหลากหลายเยอะ นะ
ตัวยาวก็คือตัวเลขมากๆไงลูกเขาได้สี่สิบเมตรแล้วลูกหนูไปเจ็ดแปดเมตรหนูจะไปทำไมแล้ว
เข้าใจแล้ว
ตัวเล็กสุดคือตอนนี้คือได้หนึ่งศูนย์จุดห้าไงลูกได้เล็กสุดไงลูก
ตอนตอนนี้ใครชนะอยู่
นั่นเห็นไหมยังไม่รู้เรื่องอีกตัวตัวใหญ่คุณแม่ได้ค่ะตัวเล็กหนูได้อยู่ตัวนี้ค่ะตัวเล็กหนูได้ครึ่งเมตรค่ะตัวใหญ่คุณแม่ได้เท่าไหร่สี่สิบเมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้อันนี้
สิบเมตรค่ะ
อันนี้ตกลงเป็นเป็นไดโนเสาร์หรือเป็นเต่าคะชิงเต่าซอรัส อันนี้มาจากประเทศจีนนะลูกนะพบจากประเทศจีนครับ
อันนี้
โอ้โห
พ่อพ่อนี่ตัวใหญ่สุดพ่อดู
เฮ้ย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 แม่ได้อีกแล้วแม่ได้อีกแล้ว
ฝ่าอาร์เจนตินา
สี่สิบสองเมตรครับผม
สี่สิบสอง
สี่สิบสองอาร์เจนติโน ซอรัส
มาจากอาร์เจนตินา
ยาวมาก
หกเมตรเอง
อืมยาวมาก
หกเมตรเอง
นี่ครับของประเทศไทยลูกมาดู
ในที่สุดคุณได้ชนะ
อันนี้อันนี้ไดโนเสาร์ของประเทศไทยลูกเนี่ยของประเทศไทยครับ
ก็จะขึ้น
ใน
นี่ครับ
ต้นด้วยสยามเห็นไหมสยามสยามจุดจุดจุด
อืม อ่า อ้าวไปครับผม โอเครู้ไหมว่าตรงนี้คือทางเข้าเรานะลูก เนี่ยอยู่ข้างหลังเราเนี่ย ข้างทางเข้าเรา เนี่ยตัวเล็ก โบเก้ดูเวลาหนูดูนะเวลาหนูดูนะเนี่ยคนจะเท่านี้ลูก นี่คือไดโนเสาร์เท่านี้ลูกลูกเข้าใจไหมวิธีการเทียบวัดเห็นไหมลูกหนูดูหรือยังยกตัวอย่างมาดูมาดูค่ะเอามีไหมตรงนี้พ่อขอดูนี่ค่ะลูกมาดูนี่สมมติสมมติค่ะลูกค่ะเนี่ยโบเก้จะเท่านี้ลูก เห็นไหมคุณพ่อจะเท่านี้เห็นไหมลูกดูไหมมีรูปไหมนั่นนะอันนี้ยิ่งน่ากลัวมากลูกดู โบเก้มาดู
ทุกคนนี่น่ากลัวมากที่สุดมาดูนี่
โบเก้มาดูนี่
มาดูนี่
ไหนคนเท่าไหร่
เล็กมาก
<laughs> ยิ่งเลยไหนเขาดูหน่อย พระเจ้าจอร์จ <laughs> ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้โหอันนี้คือชนะเลิศนะครับใหญ่สุดของไดโนเสาร์ของโลกนี้นะครับผมก็คือไดโนเสาร์ชื่ออาร์เจนติโนซอรัสนะครับความยาวอยู่ที่
เฮ้ยนี่เก้เห็นไหม ไหนเฮ้ย
สี่สิบสองเมตรนะครับผมนะทำไมไดโนเสาร์มันถึงตายสูญพันธุ์นะเขาบอกว่ามีอุกกาบาตลูกใหญ่มากค่ะ
ลูกใหญ่เพราะมาเพราะมาชนโลกเขาเลยค่ะ
มาชนที่โลกค่ะลูกค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้แกนโลกมันเอียงใช่ไหมลูกอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือภูเชิญเลยครับผมภูเขาไฟระเบิดลูกต้มแล้วก็หินลาวาที่ร้อนๆลูกเป็นหมื่นๆองศาแสนแสนองศาเซลเซียสก็ทำให้ไดโนเสาร์นอนตายเป็นในภาพใช่ไหมครับแล้วก็อันที่สามก็คือเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรุกรานค่ะ นั่นก็คือมันมากินกันไงลูกเข้าใจไหมลูก มันก็เลยทำให้สูญพันธุ์ค่ะไปครับผมหุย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  หุยหุยหุยโอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยหนูไปอยู่ตรงนั้นสิหนูอยู่ตรงนั้นค่ะไปอยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่ใกล้ๆอ้อมไปอ้อมไปอีกอ้อม อันนี้ยาวสองเมตรลูกค่ะนี่ของจริงค่ะ นั่นไง อันนี้ชื่อว่าเวโรซีแรปเตอร์นะตัวแรปเตอร์น่ากลัวมากนะลูกนะ มันจะกินสัตว์ได้นะลูกนะมันเป็นไดโนเสาร์ที่ล่าเนื้อนะลูกนะ
เขาบอกว่าห้ามเข้า
สวัสดีครับเฮ้ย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 น่ากลัวมากเลยครับ นี่ไงลูก น่ากลัวไหม
ไปดูอีกอัน
อ้าวตามไปดูตามไปดู
ไปดูฝั่ง
โอเคครับผมเป็นไงลูกตัวนี้น่ากลัวไหมไปดูไปดูเฉยความยาวอะไรอ่านเป็นไหม
ความยาว
ความยาว
แปดจุดสองเมตร
แปดจุดสอง เมตรชื่อว่าหยงชวนโนซอรัสนะครับผมโอ้โห
หนู
ตัวใหญ่มากครับดูตาลูกตาลูก ตาก็กระพริบได้นะลูกนะดูดิ นี่ครับ น่ากลัวไหม โอ้ยน่ากลัวโบเก้บอกน่ากลัวครับ <laughs> ดูดูดูขามัน จำได้ไหมลูก
ยกคอ
จำได้ไหมที่ Dinosaur ที่มันจับ จับ Dinosaur ไปไงลูกที่มันมีปีกบินได้นะลูกจำได้ไหม
จำได้ชื่อ
เจ้าพายุจัดให้เฮ้ยนั่น เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย พ่อพ่อรู้แล้วแม่เนี่ยแม่
ห้าเมตรค่ะ
มันมีเซ็นเซอร์
อันนี้ห้าเมตร
ห้าเมตรเลยเหรอลูก อันนี้มันยังไม่บินนะลูกนะมันนั่งเล่นนะลูกเนี่ย
ชื่อ
มันนั่งเล่นเฉยเนี่ยถ้ามันบินมันจะเป็นแบบนี้
ชา
Thai ด้วยแก
โอ้โห
แม่มาให้แม่หน่อยเด้
หันมาให้แม่หน่อยเข้าไปใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัวเขา
นี่ฟ้ากำลังสวยอ่ะหนึ่งสอง
<laughs> ยิ้ม <laughs> ทำไมยิ้มใส่แยะอย่างนั้นนะฮะลูก โอ้ยตัวนี้
อันนี้กี่เมตร
ตัวนี้ชื่ออะไรนี่ ตัวนี้อยู่ที่เมกาโซลัสครับ น้ำอ่าความยาวแปดจุดห้าเมตรนะครับผมนี่ครับ
แปดจุดห้าเมตร อังกฤษมาจากประเทศอังกฤษ
โอ้โหมันคำรามมันคำราม โอเคมันคำราม
โอเคเลย
อันนี้ประเทศ
สวัสดีเธอ สวัสดีเธอ
อันนี้อันนี้ประเทศอังกฤษ
อ่าจากประเทศอังกฤษค่ะเก่งมากลูก ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ ตัวนี้
ประเทศอะไรเหรอคะ
หกเมตรลูก ประเทศอเมริกาลูก
สหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยทุกคน
มันขู่พ่อลูก มันขู่พ่อนะ
เสียงมันอยู่กับลมโพ
ใช่ไหมลูก อ๋อกลัวไหมกลัวไหม
มีตรงนี้ด้วย
อ๋อไปต่อเลยไปต่อเลย
มีตรงนี้ด้วย
โอ้จัดสวยจัดสวยมาก เด็กน่าจะสนุกมากเลยครับเพื่อนๆครับผมเด็กมีความสุขในการดูครับ
อันนี้เข้ามา
จากประเทศอะไรอ่านไหม อเมริกาแหละครับผมความยาวเก้าเมตรครับชื่อว่าฟอริโซทอรัสนะครับผมอันนี้ตัวเล็กน่ารักตุ๊ปุ๊ตุ๊ปิ๊มากเลยครับ
อุ้ย
อืม ตัวนี้เขาบอกว่ากิ้งก่าหมวยลูกกิ้งก่าหมวยค่ะ ค่ะ โอเคมีความสุขมากเลยนะเพื่อนๆ
ไปดู อันนี้พันอะไร
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากครับเพื่อนๆสยาม โมไทลานัส
ขอนแก่นหรือเปล่าคะ
อยู่ที่ขอนแก่นลูกกาฬสินธุ์ครับลูกค่ะตัวนี้นะครับผม คุณแม่มาถ่ายตัวนี้เนี่ยให้โบเก้หน่อยมาตัวนี้สวยมากอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับลูกอ่ะเห็นไหมยิ้มให้หน่อยโอ้โห เป็นไดโนเสาร์ที่มาจากขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับส่วนเด็กนี้ก็มาจากกาฬสินธุ์สารคามนะครับผม
ใช่ เฮ้ย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ขู่มากเลยลูกตัวขู่มาก
ดูแบบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบเก้มันเดินได้ไปแล้วลูกตามไปเร็วเร็วไปเร็วตามไปเร็ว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 ตามไปเร็วตัวเร็วเร็วเร็วแม่วิ่งไปเร็ว แม่ไป
แม่แม่ไม่ได้ใส่แมสหรอก
เร็วเร็วแม่ไปดูเอาโบเก้ไปดูเร็วเอาเอาเอาแม่หลบไป หลบไปแม่หลบเอาไปสิเอาโบเก้ไปดิไปดิกล้าดิ เอาไปสิแม่เตรียมกล้องแม่เตรียมกล้อง ไปเร็วเอาเขาจะงับหัว เอาไปเร็วเฮ้ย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 เอาเอาตัวจริงนะลูกตัวจริงนะลูกนี่ตัวจริงนะลูกตัวจริงนะลูกนะ เอาเอาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็ว เร็วเร็ว
เอาไปใส่ปากน้องเร็ว
โอ้เหมือนเหมือนให้ช้างเลยครับโอ้โห โอ้เยอะมากโอ้ยต้องล้วงเอาด้วยได้ไหม
โอเค
โอ้เอาเร็วเก้ไปถ่ายรูปเร็ว โบเก้กลัวเอาเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไป โอ้ย